ถ้าเราเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองในฤดูฝน บรรยากาศจะเป็นยังไง วันนี้ต้นจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ถือเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลย นักท่องเที่ยวนะครับก็จะมาเที่ยวกันในทุกฤดูเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ แต่ที่คนนิยมมาสุดนะครับก็จะเป็นในช่วงฤดูหนาว แต่ต้นเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศในช่วงฤดูฝนกันสักเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันครับว่าบรรยากาศเนี่ยจะสวยงามสดชื่นแค่ไหน นี่คือบริเวณจุดถ่ายรูปยอดฮิตของแม่กำปองนะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้ผู้คนจะไม่เยอะ ข้อดีคือถ่ายรูปได้ตามสบายหลากหลายมุมมอง ในเรื่องอาหารของกินนะครับ ที่นี่ก็ยังมีปกติเยอะแยะเลย ส่วนเมนูนี้นะครับเห็นทีจะเป็นเมนูในตำนานของแม่กำปองเลย ไม่ว่าใครมานะครับก็จะมีภาพจำอาหารแบบนี้แหละครับ กลับไปด้วย ที่นี่นะครับจะเรียกกันว่าไข่ป่าม ซึ่งก็เป็นไข่ตุ๋นในรูปแบบของภาคเหนือนั่นเองครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับมองไปทางไหนเนี่ยเขียวขจีสดชื่นมากๆ สายหมอกนะครับก็จะมามาหายหายๆสลับทับซ้อนกับภูเขาที่นี่นะครับ สวยงามสบายตามากๆ แน่นอนว่าช่วงนี้นะครับบรรยากาศเนี่ยจะสงบเป็นพิเศษ เพราะว่ารถลาเนี่ยไม่ค่อยเยอะทำให้เราได้ยินเสียงของนกนะครับ ตามภูเขาลำไพชัดเจนมากๆ โดยรวมแล้วบรรยากาศในหน้าฝนเนี่ยสวยสดชื่นสบายตามากๆครับ แต่เท่านี้ยังไม่หมดนะครับ ต้นจะพาทุกคนนะครับ ไปดูอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับแม่กำปองนี่เอง ที่นี่นะครับจะมีชื่อเรียกว่าหมู่บ้านแม่ลาย ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาใหญ่อีกเช่นกันครับ ที่นี่นะครับมีอากาศโอโซนบริสุทธิ์มากๆ แต่ที่นี่นะครับจะเน้นเป็นบ้านพักซะส่วนใหญ่ คาเฟ่ต่างๆ ก็จะมีไม่ค่อยเยอะ แต่บรรยากาศเนี่ยจะสงบกว่าที่แม่กำปองอีกนะครับ แล้วก็บ้านแม่ลายนี้นะครับจะเป็นเส้นทางเดียวกับที่ไปยังเดอะไจแอนท์บ้านต้นไม้เชียงใหม่นั่นเองครับ ถ้าใครอยากมาสูดอากาศสดชื่นสดชื่นนะครับ ก็ลองแวะมาที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับ บ้านแม่ลาย วันนี้ต้นขอปิดท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศฉ่ำๆของที่นี่กันหน่อย หวังว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน จะได้รับความสดชื่นไปตามๆกันนะครับ ถึงแม้ฤดูฝนเนี่ยจะเฉอะแฉะไปนิดหน่อย แต่การเที่ยวหน้าฝนเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ